สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมก้องกาฬสินธุ์ครับทางช่องก้องกาฬสินธุ์สเตชันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขออนุญาตบอกถึงที่ไปที่มาของคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมตั้งใจว่าจะตัดคลิปนี้เป็น อี พี สองนะครับหลังจากที่ เริ่มเฮ็ดสั่งของจาก Lazada มานะครับแต่ว่า ผมไปถ่ายนะครับขณะที่ผมไปถ่ายสถานที่เนี่ยอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะครับผมได้ขึ้นไปกราบสักการะปู่นะครับศาลเจ้าปู่สุสโธนะครับซึ่งเป็นศาลประจำอ่างเก็บน้ำอยู่นั่นนะครับ แล้วก็ไป ขอพรนะครับขออนุญาตถ่ายทำแล้วก็ไปบะไปบนมันไว้ครับว่า ขอให้ คลิปนี้ออกมานะครับมียอดวิวนะครับมียอดติดตามหลายๆ
เป็นศาลปู่ พุทธพิภพนาคราช สุสโธนะครับปู่ลุบปู่ดำนะครับ
สาธุสาธุเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมาขออนุญาต ถ่ายทำ YouTube นะครับก็ ขอให้อย่ามีแนวขัดแนวของเด้อขอให้โชคให้หมาน ขอให้ยอดวิวหลายๆคนติดตามหลายๆ เดี๋ยวสร้างออกมามาถวายปู่เลยสาธุ พอไปถ่ายกลับมานะครับก็เจอปัญหาหลายๆอย่างครับคือภาพ ที่ผมไปถ่ายนะครับก็คือผมตั้งใจไปเทสกล้องเอ่อกล้อง โฟร์ เค นะครับที่ผมสั่งจาก Lazada มาครับ ผมก็ไปถ่ายปรากฏว่า ภาพผมไปกด render ผิดนะครับกด render ผิดกับบ่ได้ภาพแน่นะครับภาพส่วนมากกับบ่ได้นะครับ ผมก็เลยแบบโจ้ไว้ก่อน ผมกับพัดมาเรื่อยๆนะครับพัดมาก็คือบ่ทันตัดบ่ทันได้เฮ็ดลง พอมาเมื่อคืนเนี่ยนะครับมาตัดคลิปส้มตำนะครับปรากฏว่าเจอปัญหาครับ อยู่ดีๆก็คือแห้ง โทรศัพท์ บ่สามารถที่จะ render ภาพออกจากโปรแกรมตัดต่อนะครับโปรแกรม KineMaster ได้ แล้วก็ยังบ่สามารถที่จะ ลบ ข้อมูลครับ ซึ่งผมถ่ายไว้รวมทั้งคลิปอ่างเก็บน้ำนี่แหละส่วนมากก็คือคลิปที่ผมไปถ่ายอ่างเก็บน้ำมานะครับ บ่สามารถที่จะลบได้ครับบ่สามารถที่จะลบทิ้งได้บ่สามารถที่จะ format card ได้ นะครับบ่สามารถที่จะย้ายไฟล์ได้บ่สามารถที่จะ render ออกไปเป็นไฟล์อื่นได้ครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ้า ถ้าเป็นปาฏิหาริย์ ปู่อีหลีนะครับ ก็ให้ผม เฮ็ดคลิปส้มตำนี่ผ่านไปแล้วมื้ออื่นผมจะ ตัดคลิป อ่างเก็บน้ำลง ก็ปรากฏว่าผมตัดคลิปส้มตำแล้วลงได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็เลยมื้อนี้ผมก็เลยตั้งใจที่จะมาเฮ็ดคลิปนี้ลงนะครับ ก็ คิดว่า ด้วยด้วยตัวผมเองนะครับโดยความเชื่อของตัวผมเองคือผมเชื่อว่าเป็นน่าจะเป็นปาฏิหาริย์ของปู่นะครับพญานาคที่มาดลให้ผมเนี่ย นะครับดลให้ผมเนี่ยตัดคลิปนี้ลงในมื้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมนำนะครับ เอาเป็นว่าเข้าไปเบิ่ง คลิปนี้กันเลย
น้องครับพบกับผมครับก้องกาฬสินธุ์นะครับกับช่องก้องกาฬสินธุ์สเตชันนะครับ อ่ามื้อนี้ครับผมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ ได้เดินทางมา อ่าพบ มาเห็นสถานที่แห่งหนึ่งครับ ที่มีความสวยงามทางธรรมชาตินะครับ ว่าจะมา ไต้เว้นนะครับ แต่ว่าบังเอิญติดภารกิจนะครับ ก็เลยจำเป็นได้มาค่ำนะครับก็แสงใกล้สิเบิดครับพี่น้องช่วงทั้ง อีกทั้งช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวแน่นะครับจะเข้าเข้ายามหนาวแล้วนะครับ เดือนตุลา เมื่อนี้ก็สิบแปดตุลานะครับเนาะ เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ เพราะนั้น สถานที่ที่ผมบอกอยู่นี่ครับ ที่ผมบอกถึงอยู่นี่ครับ ก็คือเป็นอ่างเก็บน้ำบ้านจั่นนะครับ ผมได้เข้าไปเบิ่งรอบนึงแล้วนะครับ ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมมาก็คือ เข้าไปเบิ่งมีความสวยงามนะครับ แล้วก็ น่าสนใจนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งได้คือกันนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเดินทางเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงอ่างเก็บน้ำบ้านจั่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้างหลังผมนี่เป็นศาลเจ้านะนะครับ ซึ่งก็ คงจะเป็นที่เคารพสักการะของผู้ที่มาท่องเที่ยวหรือว่า ของหมู่บ้านแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไป กราบขอพรขออนุญาตเพื่อนนำนะครับ เขาขึ้นมา กราบขอพรนะครับ เป็นศาลปู่ พุทธพิภพนาคราช สุสโธนะครับ ปู่ลุบปู่ดำนะครับ สาธุสาธุเด้อปู่เด้อ สารมากขออนุญาต ถ่ายทำ YouTube ก็ ขอให้อย่ามีแนวขัดแนวของเด้อขอให้โชคให้มัน ขอให้ยอดวิวหลายๆคนติดตามหลายๆลูกขอ บนบานเด้อ เราสร้างออกมามาถวายปู่ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับก็ได้กราบไหว้นะครับขออนุญาต ถ่ายทำน้ำปูเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลงไปเบิ่งบรรยากาศนะครับที่ อ่างเก็บน้ำบ้านจั่นกันนะครับ
อุ้ยไปถามมึง
มานบ่ครับ มานบ่
ค่ะถ่ายคลิปอีหยังถ่ายน้ำเนี่ย
กูจะบอกว่า
ไทย จะไปลง YouTube ครับจะลง YouTube
ถ่ายโอ๊ยบอกว่าว่ากูให้นี่จะไปลง
โอ้ยแถวรู้ว่ากูให้แต่ว่ากูเป็นสับปะรดกูเป็นสับปะรด พวกพี่เจ้า
โอ้ป่าลายครับ นี่ครับ ระดับน้ำนะครับ ซึ่งผมก็บ่แน่ใจว่าเขาวัด จากข้างล่างขึ้นมามันจักเมตรนะครับ ก็จากปลายขึ้นมาก็น่าจะประมาณ เมตรหนึ่งนะครับ สวยงามครับเป็นสถานที่ซึ่ง หลายคนครับมาออกกำลังกายนะครับ อยู่นี่นะครับ สามารถที่จะมาออกกำลังกายมาสูดบรรยากาศ ดีๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่กล้องสปอร์ต ซี เค ครับ เป็นการทดสอบ คุณภาพนะครับ เป็นการทดสอบคุณภาพของกล้องสปอร์ต ซี เค เป็นน้ำในตัวนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็น สัน สันของอ่างเก็บน้ำนะ สำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับที่มักในการที่จะมานะครับสูดบรรยากาศดีๆนะครับมานั่ง ปิกนิกนะครับสามารถมาได้นะครับมานั่งปิกนิกได้หรือว่าท่านที่มักตกปลาครับมาหมายตกปลาได้สบายเลยนะครับแถวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ
ครับอ่างเก็บน้ำบ้านจั่นถูกสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยหกโดยกองทัพสหรัฐ เพื่อเป็นแหล่งผลิตน้ำประปา ภายในฐานบินของกองทัพสหรัฐในจังหวัดอุดรธานีครับมีความจุทั้งหมด สี่จุดสาม ล้านลูกบาศก์เมตร
ครอบคลุมพื้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดไร่ครับ แล้วก็มอบให้กองบิน ยี่สิบสาม ดูแลต่อในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อ่างเก็บน้ำบ้านจั่นอยู่ห่างจากเทศบาลเมืองอุดรธานีเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรครับ ตั้งอยู่ที่บ้านภูทอง ตำบลบ้านจั่น อำเภอเมืองอุดร จังหวัดอุดรธานีครับ นี่คือรายละเอียดของอ่างเก็บน้ำบ้านจั่นครับ
เออ อืม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิ่งทั้งสันของฝายเก็บน้ำครับว่าบรรยากาศข้างบนมันสิเป็นจั่งใดครับ ชันพอสมควรนะครับ
โอ้อะไรล่ะ
ต่อมานี้มีร้านค้าครับ อันนี้คือศาลปู่ตานะครับ อยู่ตรงนี้เป็นซุ้มอาหารนะครับ ซุ้มอาหารมีร้านค้า มีร้านอาหารน้อยๆนะครับสำหรับท่านที่อยากเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจครับ ก็เชิญได้นะครับ มีหลายซุ้มพอสมควรครับ แต่ผมมาค่ำโพดครับพี่น้อง ร้านอาหารเพิ่นปิดไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นร้านตำร้าน เอ่อขายกับข้าวกับน้ำเล็กๆน้อยๆครับ อันนั้นคือร้านขายของชำครับ ก็มีร้านขายของชำข้างล่างลงไปอีกก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีร้านขายกับข้าวบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณที่จอดรถนะครับสำหรับคนที่มาพักผ่อนหย่อนใจมาท่องเที่ยวนะครับ มาปิกนิกก็ได้ครับพี่น้อง มาตกเบ็ดนะครับ มาเฮ็ดกิจกรรมครอบครัวนะครับ สามารถที่จะมานี่ได้นะครับ ครับโอกาสหน้าเนี่ยผมจะมาปิกนิกนะครับ เตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมแนวมาเฮ็ดอาหารการกินนะครับ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ก็ค่ำโพดนะครับพี่น้องนะ ก็เอาเป็นโอกาสหน้ากันแล้วกันครับ ครับพี่น้องครับนี่ก็คือบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำบ้านจั่นนะครับ ซึ่งผมได้มีโอกาสมานะครับ มาเบิ่งแล้วก็เอานำมาออกสู่สายตาท่านผู้ชมนะครับ ผู้ใดที่มองเห็นความสวยงามนะครับ ก็สามารถมาปิกนิกได้นะครับใครที่อยากจะมาตกเบ็ดนะครับตึกแหหาปลานะครับ ก็สามารถมาหมายได้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เอ่ออยากค่ำพอสมควรแล้วนะครับ แสงก็อยากเบิดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เดินทางกลับนะครับ เพื่อที่จะไปอ่าเฮ็ดกับข้าวกินกันนะครับเฮ็ดกับข้าวกินบ่แม่นกินกันครับ กินผู้เดียวนะครับ เพราะว่าบ่มีหมู่กินนำ <laughs> ครับ
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่พาไปชมบรรยากาศความสวยงามของอ่างเก็บน้ำบ้านจั่นอุดรธานีนะครับก็กลับมาปิดคลิปที่บ้านครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำนะครับ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปของช่องเฮาพบกันในคลิปหน้าครับสุขกายสบายใจทุกท่านครับ สวัสดีครับ